สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นกันนะคะ ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมาเตรียมเครื่องนะคะ เราก็จะหั่นหมูยอนะคะ แล้วก็ล้างผัก ล้างอ่าขึ้นช่าย ล้างหอมหัวใหญ่ ล้างมะเขือเทศด้วยนะคะ แล้วก็หั่นหมูยอนะคะ วันนี้เราต้องมาเตรียมเครื่อง เครียงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาต้มน้ำซุปนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราจะต้มน้ำซุป แล้วก็เอาพริกไปล้าง แล้วก็มาคั่วค่ะ เราต้องคั่วพริกค่ะ พริกจะหอมนะคะ ทำให้ยำเราหอมพริกนะคะ ที่เราคั่วนะคะ ทุกคน แล้วก็คั่วไปจนจนได้ที่เนาะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ อ่า จนจนได้ที่นะคะ ทุกคน นะคะ อ่า บ้านไหนทำเหมือนเราบ้าง เราบ้านเราทำ อ่า ต้องคั่วพริกนะคะ ต้อง ต้อง ต้องเอาพริกมาคั่วล้าง แล้วก็มาคั่ว เพื่อจะทำให้พริกเราหอมนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยลอง ลองทำดูนะคะ ส่วนมากทุกคนก็อาจจะเอาพริก อ่า ที่ดิบแล้วก็ไปตามไปโขลกเลย แต่เราคั่วก่อนนะคะ ทุกคน อ่ะ เราเสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกนะคะ โขลกพริกให้ ละเอียดก็ได้ ละเอียดก็จะทำให้ อ่า พริกก็หอม แล้วก็เผ็ดได้ขึ้นมากขึ้น แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำเพื่อที่จะ อ่า ลวก หมูยอกันนะคะ เนี่ยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็ลวกหมูยอไปเลย ตามขั้นตอนที่ ที่บ้านนี้ทำเลยค่ะ เพราะบ้านนี้ทำอย่างนี้แบบ รวบรัดตัดตอนให้เร็วนะคะ ไม่ได้ทำยากเลย แล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็เตรียม หมูยอไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงเลยค่ะ ลงลวกให้สุกเลยนะคะ ทุกคน เราจะรู้ได้ไงว่าหมูยอ อ่า ได้ที่แล้ว ก็คือหมูยอเขาจะลอยขึ้นนะคะ เขาจะได้ที่ที่จะตักออกมานะคะ เพราะว่าเรา ลวกเรียบร้อยแล้ว ก็คือลอยขึ้น หมดทุกชิ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูได้เลย แล้วเราก็ตักออกมาพักไว้ นะคะ อ่า ตักออกมาเลยค่ะ แล้วก็จะค่อยตักออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็มาพักไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะแช่ อ่า วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้ว เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นให้ได้พอประมาณ พอหั่นเสร็จนะคะทุกคน เราก็จะเอามาลวกเลยค่ะ ลวกไว้เลย ทีนี้เราก็จะเอาหมูยอกับหมูสับ คนใส่กันเลย บ้านนี้ทำแบบรวดเร็วเนาะ ก็จะคนใส่กันเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเริ่มคนกันแล้วนะคะ แล้วก็จะตัก พริกมาใส่เลยค่ะ ทำแบบรวดเร็วนะคะ บ้านนี้ ก็คือเอาตักพริกให้พอประมาณตามที่เรากินนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ตักเยอะ ใครชอบไม่เผ็ดก็ตักน้อย บ้านนี้โขลกไม่ละเอียดเพราะว่า จะทำให้รสชาติปานกลางนะคะ ไม่เผ็ดมาก ก็กินได้ทุกวัย <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน อ่า ใส่น้ำตาลเสร็จปุ๊บ บ้านนี้จะใส่ซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมนะคะ อ่า นี่บ้านนี้จะใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา บ้านนี้จะใส่แค่นี้ค่ะ บ้านนี้จะไม่ใส่ชูรสเนาะ ใครกินก็ใส่ได้ค่ะ อ่านะคะ ก็คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะ อ่า ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ยังที่เรายังไม่ใส่ก็คือมะนาวนะคะทุกคน น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เทลงไปเลย ใครชอบเปรี้ยว เปรี้ยว นำหวานตามก็ได้ค่ะ เนาะ บ้านนี้ก็จะเทมะนาวใส่พอประมาณเนาะ จะชอบเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน นะคะ ทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันไปเลยค่ะ พอเครื่องเข้ากันเรียบร้อย ก็จะเอาวุ้นเส้นมาลงนะคะทุกคน อ่า แล้วเราไปเอาวุ้นเส้นมาลงนะคะ อืม นี่ค่ะ วุ้นเส้นที่ลวกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันไปเลยค่ะ ทุกคน บ้านนี้ทำแบบรวดเร็วมาก <laughs> ลองไปทำทำตามดูนะคะ บ้านนี้จะทำอย่างนี้ค่ะ เอาแบบรวดเร็ว อืม แล้วจะกินได้เร็วด้วยเนาะ <laughs> เอาแบบอย่างนี้เลย ไม่ได้คนน้ำยำก่อนนะคะ บ้านนี้แบบรวดเร็ว รวบรัดตัดตอนเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วเราก็คนไป คนไป คนให้เครื่องเข้ากัน ให้น้ำเข้ากับวุ้นเส้นให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะ ก็ น่าจะได้ที่แล้ว แล้วเราก็จะเอา อ่า หอมใหญ่ มะเขือเทศ นะคะ ลงเลย อ่ะ ก็หั่นตามที่เราอยากหั่นนะคะ มะเขือเทศกับ หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็กุนช่ายก็ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมแบบว่า คนกันแล้วนะคะ ทุกคน อ่า นี่ค่ะ คนเลยค่ะ คนเลย ทีนี้ก็คนให้คลุกเคล้า นะคะ ทุกคน อ่า ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดจานค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย เพราะว่าเราเริ่มหิวกันแล้ว ทำแบบรวดเร็ว แล้วเราก็จะกินได้เร็วมากนะคะ ทุกคน ลองไปทำดูนะคะ บ้านนี้ทำรวดเร็วมาก นี่ค่ะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตักลงจานค่ะ นี่ค่ะ ดูหน้าตาเลยค่ะ ตักลงจานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟตัวเองได้แล้วค่ะ ทุกคน พร้อมรับประทานได้แล้ว โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะทุกคน น้ำลายสอออกมาเลยว่าเราหิวกันแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ บ้านนี้ทำแบบรวดเร็ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ